สีน้ำเงิน
ครับเชฟครับเชฟ
คุณเสิร์ฟได้ทั้งหมดแล้วในค่ำคืนนี้ ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหโล่ง
ดีใจมาก มันจบแล้วจริง
ๆภูมิใจครับเพราะว่ามันตะกุกตะกักตั้งแต่แรกนะแล้วมันก็จบไปด้วยดี
และสีน้ำเงินเตรียมพร้อม
คือพร้อมอะไร
พร้อมไหม
พร้อมครับ
คุณไปขโมยครัวสีแดงได้เลย ทีมสีแดงออกไปหมดเดี๋ยวนี้
วิ่งเลยครับ
โชว์ศักยภาพเห็นว่า we can do it ทีมสีน้ำเงินมาแล้ว
step เดิม step เดิม
step เดิม step เดิม
step เดิม
โอ้โหเหี้ยหน้าตาอย่างงี้
step เดิม
อะไรเนี่ย
โอเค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 เคลียร์
เดี๋ยวพี่อ๊อฟจะสั่ง pick up main ที่ติดอยู่ตอนนี้ชุดแรก2เนื้อ5 pork chop 5ปลาเดี๋ยวนี้เลย
ครับเชฟ
2เนื้อ5 pork chop 5ปลา
pork chop ที่ทีมสีแดงทำไว้ก็เสียแทบหมดเลยครับ
หมูเขาแข็งเกลี้ยงหมดเลยไม่สดเลย
ไปบ้านนู้นไปบ้าน
นู้นหมด
แห้งมาก
แข็งเด็กเลย มีหมูสดอีกไหม
ไปถามพี่อ๊อฟ
เพราะทุกอย่างมันระเนระนาดไปหมด
อะไร pork chop ที่มีแห้งพังหมดแล้ว
สภาพ pork chop ที่เราเจอนะครับกระดูกแข็งแล้วใช่ไหมเนื้อติดกระดูกแม่งแข็งกว่ากระดูกอะเชฟครับ pork chop ที่มีแห้งหมดเลย
หลังบ้านฝั่งของเก่งมีป่ะ
คำหมดแล้ว
ไม่มีเหลือเลยฮะ
ไม่มี
เหลือเลยครับ
สีน้ำเงินมีป่ะ
ฝั่งน้ำเงินหมดเกลี้ยงเหมือนกันครับเชฟ
ตกใจนะครับที่มันเหลือไว้เละขนาดนั้น ทางฝั่งผมก็ขายจนหมดจริงๆ ซึ่งยังมีออเดอร์ค้างอยู่
34/2โต๊ะ31อยู่ไหน
34/2อยู่ตรงด้านนี้ครับ
เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วว่า pork chop ของทีมสีแดงเสียหายหลายชิ้นจนไม่สามารถเสิร์ฟได้ เชฟอ๊อฟจึงต้องแสดงความรับผิดชอบขอเปลี่ยนเมนูให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมด
ขอโทษสวัสดีครับผมสวัสดีครับตัว pork chop ที่ตอนนี้มันขาดอยู่ ผมมีปลากับตัวเนื้อให้อยากจะเปลี่ยนไหมครับผมเป็นปลานะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเอามาเสิร์ฟให้ครับผม
แกก็แมนเหมือนกันนะรับผิดชอบแทนพวกเราอะนะ
เนื้อกับปลานะครับผมขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวมาเสิร์ฟให้ครับผม
แกต้องยอมไปขอโทษลูกค้าตัดใจมาก
บอกว่ามีทั้งหมด7ที่มึงใช้ได้5ที่2ที่ใช้ไม่ได้ฉะนั้น2ที่นั้นเป็น1ปลา1เนื้อ
โอเค
ครับเชฟ
โอเคเรามีทั้งปลาทั้งเนื้ออยู่แล้วนี่
ปลากับเนื้อพร้อมแล้วครับเนื้อมี5
โอเค
โปรตีนอื่นของผมที่ยังเหลืออยู่พร้อม service ลูกค้าหมด
หลังจากที่ทีมสีน้ำเงินจัดการเปลี่ยนโปรตีนในจานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยบิวเนื้อสวยอีกทีหนึ่งแบบเดิมเลย
เนื้อชิ้น2กำลังจะไปนะครับ
เชฟอ๊อฟก็เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยตัวเองเพื่อเป็นการขอโทษ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมต้องขอโทษจริงๆครับผมตัว pork chop มันไม่ perfect ที่จะต้องเสิร์ฟให้คุณลูกค้าได้ทานผมมีอยู่ก็จะเป็นตัวเนื้อเป็น tenderloin กับตัว snowfish ครับผมเป็นปลาหิมะนะครับขอบคุณมากขอโทษจริงๆนะครับผมขอบคุณมากครับผมครับผม
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินเร่งทำของหวานอย่างเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้รับประทานอาหารของเชฟอ๊อฟครบทุกเมนู
เก่งไวเสือ
สีน้ำเงินครับ
ครับเชฟ
วันนี้คุณเสิร์ฟเสร็จทุกโต๊ะและคุณทำหน้าที่ของคุณได้อย่างเต็มที่ดีใจด้วยครับผม
ขอบคุณครับใช่ครับ
เดินตามมา ในตัวแทนของ Hell's Kitchen Thailand นะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตขอโทษมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ต้องทำให้ล่าช้ากว่าทุกๆโต๊ะแต่ผมอยากให้ทำให้มีสิ่งที่วิเศษที่สุดผมพาทุกคนมาขอโทษและขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับ
Enjoy ครับผมขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
จริงๆมันรู้สึกดีมากนะครับคือการที่เราทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทุกโต๊ะวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว well done เราทำได้เรา service ได้
มันยิ่งรู้สึกภูมิใจถึงแม้มันเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแต่มันค่อยๆเพิ่มทีละขั้น
อันเนี้ยคือเป็นการโชว์ศักยภาพของทุกคนให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะลุย Yo this is Hell Kitchen from us yeah.
Haley Konya, H Group.